สวัสดีครับ ชมหลวงพ่อเงิน รุ่นช้างคู่กันครับวันนี้พิมพ์ใหญ่ องค์นี้ผมได้มาพร้อมกล่องเลยเดิมๆ แล้วก็ สวยนะครับ เพราะว่า เป็นพิมพ์ ที่นักเล่นเขาจะเรียกว่าไอ้จมูกแตกหรือดั้งแตกเนี่ยครับจะมีเส้นๆแล้วก็มี ผิวไฟนิดหน่อยนะครับตามซอก มีเสน่ห์ องค์นี้มีเสน่ห์ฮะ ก็เป็นพระหล่อโบราณนะครับ มีตามุ้ง ขออภัยนะครับมือไม่ค่อยนิ่ง พุทธคุณนี่สุดยอดเลยนะครับช้างคู่ผม ขายไปหลายองค์แล้ว มัน ไม่ได้มันต้องมีติดบ้านติดตัวไว้บูชา มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาตลอดเลยครับ อันนี้ก็ นี่นะครับมา พร้อมกล่อง มาพร้อมกล่องนะครับ ถือว่าครบนะครับ พร้อมกล่อง ก็แบ่งปันความรู้กันนะครับ